สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วครับนะมีมาเสนออีกแล้วครับ รถเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยครับผมอ่าคันนี้เป็นคันแรกของไบในช็อปเลยนะ ไม่เคยเอาเข้ามาขายเลยนะคันนี้นะคันนี้ดาวแค่ ห้าพัน บาทจบเลยนะครับผมนะรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยนะสภาพคือโอ้โหมือหนึ่งอะ สวยกว่านี้หาไม่ได้แล้วนะไม่แค่ สามพัน กว่าโลนะผมนะผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยครับเผื่อผมคลิปใหม่จะได้เห็นเป็นคนแรกเลยนะครับผมนะมาเรามาดูข้างหน้ากันก่อนเลยนะครับ นี่รถสวยๆเลยนะนี่ไฟสวยๆใสๆเลยครับ โช้คไม่รั่วไม่ซึมนะครับผมนะนี่สวยยางเหลือๆนะนี่ไม่แค่ สามพัน นะครับไม่แค่ สามพัน กว่าโลนะนี่ดูจานบงจานเบรกคือใสอะกาดหม้อน้ำสวยๆใสๆเลยนี่ดู โหสวยจริงครับผมนะ นี่กระจกแต่งมาด้วยนะกระจกแต่งมากุญแจสองดอกครบ Book Service ครบเลยนะคันนี้นะสภาพคือเหมือนมือหนึ่งเลยอะ Triumph นะครับ Speed สี่ร้อยนะนี่สวยๆเลยคำตรงคำเตือนอะไรอยู่ครบนะ นี่อยู่ครบเลย เครื่องใสๆสวยๆนะครับ คือได้ไปอ่ะเหมือนได้มือหนึ่งอ่ะคันนี้ผมบอกเลยนะใครได้ไปเหมือนได้มือมือหนึ่งเลยนะนี่ Triumph Speed สี่ร้อยนะสวยๆครับรถเดิมๆนะคันนี้นะ อ่าไม่มีของแต่งนะครับรถเดิมๆท้ายเดิมอะไรเดิมๆหมดเลยนะ นี่ไฮไลท์ Speed สี่ร้อยป้ายทะเบียนสี่ร้อยคือสวยเลยครับนะตรงเลยตรงรุ่นเลยอ่านี่โซ่เดิมๆนะครับสวยๆนะไม่แค่ สามพัน กว่าโลนะ นี่สวยๆเลย คือทุกทุกทุกซอกทุกมุมครับผมถ่ายให้ดูหมดนะรถคือไม่มีตำหนิเลยครับนะ รถไม่มีตำหนิเลยนะ อ่ะ นี่ สวยๆเลยครับผม Triumph Speed สี่ร้อยนะใครที่สนใจนะทักแชทได้เลยนะครับผมนะคันนี้ดาวแค่ ห้าพัน บาทนะดาวแค่ ห้าพัน บาทจบเลยนะนี่ สวยไม่ต้องกลัวนะครับออกจากร้านไม่ได้ช็อปอุ่นใจแน่นอนนะครับผมรับประกันหลังการขายสองเดือนหรือ หนึ่งพัน กิโลนะถ้ามีปัญหาผมสวิตช์ให้ฟรีทุกอย่างนะ คันนี้ใครได้ไปนี้โอ้เหมือนได้มือหนึ่งอ่ะ ได้มือหนึ่งไปขับเลยนะโอ้ สวยๆเลยครับผมนี่ สวยเลยกุญแจสองดอกนะ Book Service ครบเลยนะ Book Service ครบเลย อืม ดูคอท่อยังใสๆอยู่เลยอ่ะไม่ได้ใช้เลยอ่ะ โช้คไม่รั่วไม่ซึมนะครับอืม คือสวยมากครับคันนี้นะอ่ะท้ายสีให้ด้วย <laughs> สบายเลยนะใส่มาจากศูนย์เลยนะ มาจากรถเลยนะนี่ประมาณนี้นะครับคันนี้ดาวแค่ ห้าพัน บาทนะจบเลยนะ ใครที่สนใจเนาะสามารถทักแชทได้เลยนะครับรถอยู่สมุทรสาครนะครับมหาชัยพระรามสองสามารถทักแชทหรือ add ไลน์ใต้คลิปได้เลยนะใครที่อยากจะมาดูรถตัวจริงเนาะมาทดลองขับได้นะครับไม่ต้องกลัวนะมาทดลองขับได้มาขึ้นคร่อมได้นะสนใจก็ทักแชทมาใต้คลิปได้เลยหรือโทรมาได้เลยนะครับผมนะ รถสวยๆนะไม่ว่าจะสดจะผ่อนได้หมดนะครับสดรถได้นะสดรถได้นะครับผมนะราคาเงินสด หนึ่งแสนห้าพัน บาทจบเลย นะรถคันนี้นะครับ Triumph Speed สี่ร้อยนะคันนี้อ่าจดปี สองพันยี่สิบห้า เลยนะคศยี่สิบสี่ อ่ารถใหม่มากนะครับรถแค่หกเดือนนะ คันนี้รถแค่หกเดือนนะผมนะโหตำหนิไม่ต้องพูดถึงเลยไม่มี ไม่มีตำหนิเลยครับรถเดิมๆนะโอ้สวยมากคันนี้นะผมว่าใครได้ไปนี้ สุดๆอ่ะ อ่าสนใจนะครับสามารถทักแชทได้นะก่อนส่งนะครับผมจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ให้พร้อมไส้กรองนะเช็คเครื่องระบบไฟทุกอย่างเนาะรถไปถึงลูกค้าก็พร้อมใช้งานได้เลยนะครับผมนะ อ่าไม่ต้องกลัวครับอุ่นใจแน่นอนครับดูทุกซอกทุกมุมได้เลยครับผมรถทางร้านนะครับไม่ล้มไม่ชนนะครับนี่ต็อปเปอร์อะไรก็สวยๆเลยนะนี่ ต็อปเปอร์สวยๆนะออกจากร้านผมรับประกันอยู่แล้วไม่ต้องกลัวครับผมนะ โอเคนะครับผมฝากไว้อีกคันหนึ่งนะครับ Triumph Speed สี่ร้อยนะ รถอ่ามือเดียวเลยนะรถมือเดียว เจ้าของเดิมเลยนะสวยๆเลยโอ้โหรักษาดีมากครับผมนะรถแค่หกเดือนไม่สามพันกว่าโล สวยจริงครับผมคันนี้เครื่องหูเนียนกิฟเลยนะอ่ะมามาดูเลขไมล์กันหน่อยเนาะ นี่กุญแจสองดอกครบเลยที่สวยเลย อืม นะดูเลขไมล์ สามพันหกร้อยยี่สิบเอ็ดโล อะสามพันหกร้อยยี่สิบเอ็ดโล ฟังเสียงหน่อย เครื่องดีครับผมนะ เครื่องเน้นกิ๊บเลยนะสวยๆเลยครับผมอ่ะโอเคนะครับผมฝากไว้อีกคันหนึ่งนะครับผมนะรถเข้าใหม่นะตอนนี้เรารถก็ เอ่อเหลือไม่เยอะแล้วครับนะ เหลือไม่เยอะแล้วครับออกไปโอ้โห ออกไปเยอะมากนะครับส่งตลอดเลยนะ เซ็นอีก อ่าเหมือนวันนี้ลูกค้าจะมาเซ็น แซด เก้าร้อย อีกคันหนึ่งนะครับผมนะเซ็นอีกสองคันสามคันนะครับผมนะฝากไว้ด้วยนะครับนะ Triumph Speed สี่ร้อยนะครับสวยๆเลยดาว ห้าพัน บาทจบเลยนะครับกรุงเทพและปริมณฑลผมจัดไฟแนนซ์ให้ฟรีส่งฟรีเลยนะไม่ต้องกลัวนะต่างจังหวัดอาจจะมีค่าขนส่งเนาะส่วนค่าจัดไฟแนนซ์ทางร้านออกให้อยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะครับอาจจะมีค่าขนส่งประมาณ สามพัน บาทนะโอเคนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ